สวัสดีครับ
นักเรียนคะนักเรียนเห็นอุปกรณ์บนโต๊ะไหมคะ
เห็นครับ
อันนี้คืออะไร เหยือก
เชือก
ถาด
น้ำยาล้างจาน
แล้วก็
สี
สีอันนี้คืออะไรลูก
กระดาษ
กระดาษแล้วเนี่ย
กรรไกร
นักเรียนลองทายสิว่าครูเบนเนี่ยจะเอามาทำอะไร
ตัด
เอามาตัดเอามากัดทำอะไรคะ
ทำมาลอย
ทำมาทดลองใช่ไหมคะทำมาทดลองลอย
ตัวกระ
หนูก็คิดว่าครูมาทำอะไรคะ ทายดูไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไรลองคาดคะเน
หน่อย
เอามาลอยเอามานอน ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำกันว่าที่นักเรียนคาดคะเนไว้ว่าเราเอามาตัด เอามาลอยเอามานอนนั้น เราจะทำการทดลองกันเรื่องอะไร นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้กิจกรรมของเราก็คือกิจกรรม ตุ๊กตาว่ายน้ำได้ นะตุ๊กตาว่ายน้ำได้เองนะคะวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำลงไปในถาดนะคะ แต่ก่อนที่มีน้ำแล้วจะมีอะไรว่ายอยู่ในน้ำไหม มีเอาอะไรดีคะ ตัวอะไรดีเอ่ย
ปลา
ปลาหนูว่าปลาหนึ่งตัว
ให้หนูเอาเป็นเทนครับ
เอาเบนเทนหนึ่งตัว
ลูก
เอาลูกหัวใจเอาหัวใจลอยน้ำได้เอาหัวใจสีอะไรดีคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
ปลาสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองปลาสีเหลืองเหรอคะ แล้วก็อะไรเบนเทนสีอะไรคะ
เขียว
เขียวนะคะ กิจกรรมนี้
อีเกียนที่ไหน
เป็นกิจกรรมที่ทดลองเกี่ยวกับน้ำนะคะเกี่ยวเนื่องจากที่เราเคยทำเกี่ยวกับน้ำเรื่องอะไรลูก อันนี้เราทำอะไรกันมาก่อนลูก อันนี้เราทำอะไรกันมาก่อนคะ แรงตึงผิวใช่ไหมคะเราทำยังไงคะแรงตึงผิววันนั้น เราเอาทำอะไรลูก
ลองใส่
เอาคลิปใช่ไหมคะคลิปทำยังไงตอนนั้นมันนั้น
เสื้อผ้าก่อนถ้าเราให้เราเล่นกัน
เราใส่ไปในน้ำใช่ไหมคะใส่ไปในน้ำ นะคะเอาลองทดลองวางดูสิ ลอยน้ำ นักเรียนวาดรูปปลาเลยค่ะ ใหญ่ๆหน่อยนะคะเราจะได้เห็นชัดเจน
ต้องระบายได้ไหม
ระบายด้วยค่ะระบายสีด้วยนะคะตัวใหญ่ๆหน่อยเพื่อนๆจะได้เห็นใครเสร็จแล้วตัดได้เลยลูกค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วตัดเลยค่ะ ตัดนะคะ ดวงเดียวก็พอนะลูก ช่วงตัด นะคะ ในน้ำเนี่ยนะคะมันมีโมเลกุลที่เกาะติดกันอยู่นะคะ เราเรียกว่าอะไรลูกโมเลกุลของน้ำที่มันเกาะติดรวมกันนะ ใครตอบได้บ้างลูก
โมเลกุล
โอ้โนกาฟิลเก่งมากเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
โมเลกุล
โมเลกุลเก่งมากลูก มาโมเลกุลที่มันเกาะกันมากๆมันเกาะติดแน่นกันที่เขาเรียกว่าโมเลกุลเนี่ย มันเกาะแน่นเลยมันเรียกว่าอะไรแรงอะไรนะ
แรงตึงผิว
แรงตึงผิวโมเลกุลของน้ำมันเกาะรวมกันนะคะแรงตึงผิว ไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะคุณเบนรอค่ะ อ้าวใครจะอาสาเทน้ำลงไปในถาดให้ครูเบนคะ อ้าวเทเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ
ค่อยๆเททีนี้
ค่อยๆเท
ทีละหน่อยทีละหน่อย
ได้เลยยกสูงนิดนึงก็ได้ค่ะ เทหมดเลยลูกเทหมดเลยเทหมดเลยค่ะ
เทหมดเลยนี่ตัวการ์ตูนจะได้ว่ายน้ำ
ลองดูนะตอนนี้น้ำนิ่งยังน้ำนิ่งแล้วเอานักเรียนเราเอา ตุ๊กตาลงไปเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะทางนี้ก็ได้ค่ะ เอาวางไปเอาวางไป โอ้หัวใจอยู่ไหนหัวใจอยู่ไหน เอาทีนี้เราจะทำให้ ตุ๊กตาว่ายน้ำได้ยังไงลองดูซิลองหยดลงไปซิ นี่เห็นไหมคะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ติดกับไฟ ติดกับไฟ
นะตุ๊กตาทำไมมันถึงวิ่งออกไปคะเมื่อกี้นักเรียนคะ เป็นเพราะว่าโมเลกุลของน้ำเมื่อกี้เนี้ย
ใช่
นะคะที่มันเกาะติดกันน่ะที่เราเรียกว่าแรงอะไรนะ
แรงตึงผิว
แรงตึงผิวมันถูกน้ำยาล้างจานเนี่ยหยดลงไป ตุ๊กตาก็เลยเห็นไหมคะวิ่งได้เมื่อกี้นักเรียนเห็นทันไหมคะ
เห็น
เห็นมันวิ่งปูดไปเลยนะคะวิ่งปูดไปอันนี้นั่นมันจะไม่มีแล้วเพราะว่าโมเลกุลของน้ำมันแตกไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยที่มันวิ่งปื๊ดเมื่อกี้เนี้ยเลยเห็นไหมคะโมเลกุลของน้ำมันแตกไปแล้วนะแรงตึงผิวจึงหายไป นะแต่อันนี้ที่มันวิ่งเพราะว่ามันยังมีแรงตึงผิวอยู่ นะคะโอเค
ใช่
ลองทดลองสิพอแรงตึงผิวมันไปแล้วลองลอยคลิปได้ไหม คลิปลอยได้ไหมแรงตึงผิวมันลอยไหมลูก มันไม่ลอยนะเพราะว่าโมเลกุลของน้ำมันแตกไปแล้ว นะคะ โอเค นะคะ ก็คือสรุปอันนี้ก็คือทำไมตุ๊กตาถึงว่ายน้ำได้ เพราะว่า เมื่อกี้นี้
อ๋อสีมันออกด้วยอ่ะ
เราทำให้แรงตึงผิวของน้ำมันแตกออกจาก โมเลกุลของน้ำแตกออกจากกันนะคะ โดยใช้น้ำยาอะไรคะ
ล้างจาน
ใช้น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน แล้วพอแรงตึงผิวนี้มันถูก แตกออกไปแล้วเราสามารถลอยคลิปในน้ำได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้
คลิปมันเป็นไงคะ คลิปมัน
จม
จม
นี่ก็จมเหมือนกัน
จะ จมลงแล้วนะคะ จบการทดลองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ